ฟังชัดๆรอบโลกวันนี้ข่าวที่โลกให้ความสนใจเป็นกรณีศึกษาคือประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามกลับมาพบการติดโควิด สิบเก้า ในชุมชนครั้งแรกหลังจากไม่พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อย วันทำให้ทางการเวียดนามต้องกลับมาใช้มาตรการทางสังคมที่เข้มงวดในเมืองดานังท่ามกลางความน่ากังวลว่าผู้ที่ติดเชื้อในชุมชนสองรายใหม่ที่พบอาการวิกฤตต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทางด้านของเทศบาลเมืองดานังประกาศมาตรการทางสังคมครั้งใหม่มีผลบังคับใช้อย่างไม่มีกำหนดซึ่งรวมถึงการต้องสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะห้ามรวมกลุ่มในสถานที่สาธารณะเกิน สามสิบ คนและการงดจัดกิจกรรมซึ่งมีผู้คนรวมตัวเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ทางการยังประกาศงดรับนักท่องเที่ยวจากต่างเมืองเป็นเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วันเช่นเดียวกับประเทศลาวพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ใหม่หนึ่งรายหลังไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศต่อเนื่อง หนึ่งร้อยสอง วัน กระทรวงสาธารณสุขของสปป.ลาวเปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่หนึ่งรายนับเป็นการพบผู้ติดเชื้อในประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยสอง วันโดยเป็นชายชาวเกาหลีใต้ซึ่งเป็นพนักงานในโครงการโรงงานไฟฟ้าพลังงานน้ำในสปป.ลาวส่วนที่ญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นก็วิตกกังวลอย่างหนักอันเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งในญี่ปุ่นที่ตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นทุกวันชาวญี่ปุ่นออกมาชุมนุมใกล้กับสนามกีฬาในกรุงโตเกียวเรียกร้องให้ยกเลิกการจัดการแข่งขันโอลิมปิกที่ถูกเลื่อนไปเป็นปีหน้าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดทั่วโลกในขณะที่บุคลากรทางการแพทย์และนักวิชาการก็มีความเห็นว่ารัฐบาลญี่ปุ่นของนายชินโซอาเบะกำลังประเมินสถานการณ์ผิดพลาดที่ยังไม่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งใหม่ ส่วนที่ประเทศอังกฤษหลังจากรัฐบาลได้เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศได้ตั้งแต่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดรัฐบาลอังกฤษก็ออกมาตรการเร่งด่วนมีผลบังคับใช้ในทันทีให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจกักตัวนักท่องเที่ยวและผู้คนที่เดินทางมาจากประเทศสเปนทุกคนเป็นเวลา สิบสี่ วันและบังคับให้ทุกคนนั้นสวมหน้ากากอนามัยหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เดินทางมาจากสเปนเป็นจำนวนมากนอกจากนี้รัฐบาลอังกฤษได้มีการเพิ่มรายชื่อประเทศสเปนเป็นประเทศเสี่ยงโควิด สิบเก้า อีกด้วย ส่วนที่สหรัฐอเมริกาก็มีข่าวน่าตกใจเมื่อหมอฮีโร่มือหนึ่งในสหรัฐถูกชาวอเมริกันบางกลุ่มข่มขู่ทำร้ายหลังออกมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นายแพทย์แอนโทนี ฟาวซีผู้ออกนโยบายสู้โควิด สิบเก้า ให้กับรัฐบาลสหรัฐได้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาภรรยาและลูกสาวได้รับจดหมายข่มขู่ทำร้ายหลายฉบับในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยแพทย์มือหนึ่งของสหรัฐอเมริกากล่าวว่า ประชาชนบางส่วนโกรธแค้นเขา เนื่องจากคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปขัดขวางการใช้ชีวิตจากการออกมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยนายแพทย์ฟาวซี่กล่าวด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยเข้าใจความโกรธแค้นตรงนี้ เพราะคำสั่งปิดเมืองหรือปิดร้านค้าต่างๆ ส่งผลกระทบกับประชาชน ซึ่งล่าสุดครอบครัวของหมอฟาวซี่ก็ได้รับการดูแลและคุ้มครอง จากหน่วยรักษาความปลอดภัยของรัฐบาลสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนข่าวดีนะคะที่ปากีสถานปู่ทวดอายุ หนึ่งร้อยสาม ปีหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า เป็นกระแสฮือฮาในประเทศปากีสถานเลยทีเดียว หลังจากที่นายอาซิดอับดุลอาลิม ทวดวัย หนึ่งร้อยสาม ปีจากหมู่บ้านเล็กๆในเขตจิตราน หายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ หลังจากคุณปู่ตรวจพบติดเชื้อเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม แล้วก็เข้ารับการรักษาที่ศูนย์ตอบสนองเหตุฉุกเฉิน กระทั่งแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในผู้สูงอายุหลักร้อยปีที่รอดจากไวรัสมรณะ ข่าวการหายป่วยของทวดอาลิมก็ทำให้หลายฝ่ายมีความหวังว่าสถานการณ์วิกฤตในประเทศปากีสถานนั้นจะทุเลาลงค่ะ นักวิทยาศาสตร์ประเทศฟินแลนด์ได้คิดค้นพัฒนาเครื่องมือตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่านาโนเซนเซอร์ค่ะ วิธีการใช้งานคือให้ผู้ต้องการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป่าลมหายใจออกทางปาก คล้ายกับเครื่องเป่าทดสอบสมรรถภาพปอด จากนั้นนาโนเซนเซอร์จะทำการคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า จากลมหายใจ ซึ่งจะสามารถรู้ผลว่าติดโควิด สิบเก้า หรือไม่ ภายในเวลาเพียง สอง นาทีเท่านั้นค่ะซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็มั่นใจว่าเครื่องนาโนเซนเซอร์มีความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการ นาโนเซนเซอร์ก็สามารถตรวจจับหาเชื้อโควิดได้ และสามารถนำอุปกรณ์ตัวนี้มาใช้ได้จริงในเดือนหน้าค่ะ ปิดท้ายที่นวัตกรรมหน้ากากโควิด สิบเก้า ตอบโจทย์ชีวิต New Normal ค่ะ ขณะนี้มีหลายบริษัทที่พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย เพื่อจูงใจแก้ปัญหาคนที่ต่อต้านไม่อยากสวมใส่หน้ากาก ให้หันกลับมาใส่หน้ากากอนามัยกันนะคะ นี่คือหน้ากาก iMask ตัวนี้ทำจากซิลิโคนใส แล้วก็มีช่องกรองอากาศ สอง ช่องที่ด้านล่าง เพื่อใส่ไส้กรอง เอ็น เก้าสิบห้า ตัวหน้ากากยังสามารถทำความสะอาด เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ เช่นจะอบด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ใช้ความร้อน หรือแช่ในสารฟอกขาวก็ได้ หรือจะเป็นแอลกอฮอล์ก็ดี ราคาอยู่ที่ชิ้นละ สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ที่รัฐมิชิแกนก็พัฒนาหน้ากากที่จะช่วยให้ผู้สวมใส่สามารถแสดงตัวตนได้มากขึ้น เพราะเป็นหน้ากากที่ใช้วัสดุโปร่งใสทั้งชิ้น ใส่เหมือนกับไม่ได้ใส่นะคะ หน้ากากที่มีชื่อว่า Leaf มีโทนสีหลายสีให้เลือกเข้ากับสีผิว โดยวัสดุที่ใช้ก็มีคุณสมบัติต่อต้านการจับตัวของไอน้ำ ใช้งานได้นานถึง หนึ่ง เดือน ราคาของหน้ากาก Leaf เริ่มต้นที่ชิ้นละ สี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนหน้ากากชิ้นสุดท้ายเป็น Ready Mask นะคะ มีลักษณะพิเศษที่ช่วยแก้ปัญหาในเวลาที่ต้องการดื่มเครื่องดื่ม ผู้ใช้สอดหลอดดูดเข้าไปข้างใต้ได้อย่างปลอดภัย โดยไม่จำเป็นต้องถอดหรือขยับหน้ากากเลย และมีขายแล้วในขณะนี้ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ในบรรดาบุคลากรผู้ต้องสวมหน้ากากอนามัยทั้งวัน เพื่อให้สามารถดื่มเครื่องดื่มได้อย่างปลอดภัย และสบายใจโดยไม่ต้องขยับ หรือถอดหน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ นุชนาถ อุมานันท์ สวัสดีค่ะ